มอสมอสเช็ดดึง เฉียงลงมาด้านล่าง กะระยะประมาณ สี่นิ้ว
อืม
เวลาตัดตัดทีละครึ่งอย่าตัดหมด ปล่อยชายไว้สองดึง ฐานหนึ่งแล้วก็ฐานสอง เจาะฐานนี้ ตัดเป็นแนวตั้งแนวทิ้งดิ่ง สาม ถึงสุดท้ายดึงมาให้หมด อืม พอเราได้ลายลายนี้หมดแล้วใช่ไหม กลับข้างไปอีกด้านหนึ่งของทรงผม ก็คือมาอยู่ด้านนี้ ใช้มือใช้มือ หวีผมคว่ำลง แนวเฉียงกะระยะ ให้เท่ากับอีกฝั่งหนึ่งของด้านหนึ่ง หรือสี่นิ้วนั่นแหละ ตัดแนวทิ้งดิ่งลง ฐานสอง หวีลง
หรือการใช้ตะแคงปอกว่า
จะทิ้งดิ่งลงตลอดเพื่อไม่ให้ผมสั้น เสร็จวิธีการขึ้นฐานทรงมอส ทีนี้ปล่อยฐานสอง ความหนาประมาณหนึ่งนิ้ว ตัดหาความยาวฐานเดิม เห็นไหมเนี่ย พอเราหวีมามันจะเห็นอยู่ในลายเดิม ฐานที่สองถัดมาคว่ำข้อมือลงเหมือนเดิม
หวีไปข้างหน้าตลอดใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ หวีมาด้านหน้านะครับ ตัดจนถึงครึ่งหนึ่ง ของด้านซ้าย ด้านขวาตัดด้านขวาด้านซ้ายตัดด้านขวา พอความยาวสุดแล้วก็พอ จะกลับมาด้าน กลับมาด้านซ้าย กลับมาด้านขวาจากด้านซ้ายเมื่อกี้นะครับ ก็ปล่อยความยาวหนาประมาณหนึ่งนิ้วเหมือนเดิม ฝั่งนี้เป็นข้างถนัดเราอยู่แล้วตัดง่าย เราก็ กลับมามุมเดิม หวีผมแสกหน้าหลังออก ฐานเดิมจะมองเห็นอยู่แล้ว
อันนี้
สองขยับลง สามขยับลง สี่ขยับจนถึงด้านหลังสุด ของมุมขวา แล้วปล่อยฐานต่อมา
ตามผ่านหมดแล้ว
ซอยมาเรื่อยจนมาถึงฐานสุดท้าย
สามฐาน
ปล่อยช่อละแถวละหนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วซอยมาจนกว่าจะครบฐานสุดท้ายเลย คือช่อสุดท้ายที่ปล่อยหมด
อ๋อ
ขึ้นฐานเดิมด้านหน้า วางแนวตั้ง แนวขนาน ขนานกับรูปศีรษะ แนวตั้ง ซอยแนวทิ้งดิ่งลงมา เฉียงมาหาด้านข้าง ดึงจากด้านข้างมา ดึงจากด้านหลังเฉียงมาหาด้าน ด้านข้างหน้าแก้ม เฉียงมา จนสิบ จนหมดช่อสุดท้าย ช่อสุดท้ายเสร็จอีกฝั่งหนึ่งเราก็ เหมือนเดิม ยืนอยู่ด้านข้าง ซอยเป็นแนวทิ้งดิ่งเฉียงขนานกับใบหน้า ด้านข้าง ปาดเฉียง มาด้านข้างหน้า ด้านข้างหลัง ปาดเฉียงมาด้านข้างหน้ามาปลายคางปลายจมูกให้สุดด้านหน้าขวา และด้านหน้าซ้ายแยกของใครของมัน เมื่อซอยเสร็จแล้วก็ มาหวีดูว่าเป็นมอสไหม ค่ะ โอเคนี่แหละมอส
เจ็ดนาที อาจารย์เร็วมากเลยอ่ะเจ็ดนาทีก็เสร็จแล้วอ่ะ
เจ็ดนาทีเลยเสร็จตรงนะ
เออ
อาจารย์คะในกรณีที่เอ่อคนถนัดซ้ายถือกรรไกรซ้ายได้ไหมหรือว่าจำ